สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปเลี้ยงปลาค่ะ เลี้ยงปลาด้วยซังขนุนนะคะ ยายได้แกะขนุนแล้วยายก็จะเอาซังขนุนนี้ไปให้ปลากินนะคะ ไปดูกันค่ะว่าปลาเขาจะกินหรือเปล่านะคะ ซังขนุนนะคะ เพราะว่ามะม่วงเขาก็ชอบกินนะคะ มะม่วงชอบกินมะม่วงสุกค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงปลา ปลานิลปลาทับทิมนะคะ น้ำในบ่อของยายก็ลดลงเยอะแล้วนะคะ ไม้ที่เห็นนี้ยายเอาสะดุ้งมา วางไว้นะคะ เอาสะดุ้งหรือยอมาวางไว้ค่ะ ลูกปลานิลเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ในตะกร้านี้ก็คือมะม่วงสุกนะคะ ยายได้ให้เขากินเมื่อวานนี้ค่ะ แต่ยายไม่เอาออกนะคะยายจะเอา ขนุนลงไปเลยค่ะ ซังขนุนลงไปในตะกร้านะคะ เราก็จะคว่ำซังลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตะกร้าหย่อนลงไปในน้ำนะคะ ที่เราใส่ในตะกร้านะคะซากที่ปลากินไม่หมดเราก็จะเอาขึ้นมาทิ้งข้างบนนะคะ ไม่ให้น้ำเน่าค่ะ ผลไม้นี่ยายเอามาเลี้ยงลูกปลานะคะ ลูกปลาเยอะมากค่ะ เขาจะมาตอดกิน ผลไม้นะคะ ติดตามดูนะคะ ว่าเขาจะกินหมดหรือเปล่านะคะ เช้านี้ยายก็จะพาทุกคนมาดูที่ยายเอาซังขนุนให้ปลากินนะคะ เอาให้เมื่อวานตอนเย็นนะคะ เช้านี้ยายก็จะพามาดูค่ะ เดี๋ยวยายจะยกขึ้นดูนะคะ ว่าเขากินหรือเปล่านะคะ มะม่วงสุกยายก็เอามาใส่ให้เขาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเปลือกขนุนนะคะ ปลาก็กินซังขนุนหมดเลยค่ะ แสดงว่าเขาชอบมากนะคะ มะม่วงสุก ซังขนุนผลไม้อะไรทุกอย่างค่ะ ละมุดสุก ผักก็พวกผักบุ้งผักชายา พวกนี้แหละค่ะ แล้วก็แหนแดงค่ะ ยายเอามาให้เขากิน เป็นอาหารเสริมของเขานะคะ จะไม่เลี้ยงด้วยหัวอาหารอย่างเดียวค่ะ จะให้เขากินหลากหลายนะคะ ยายก็จะเอาให้เขากินหลายๆอย่างนะคะ เราไม่เน้นหัวอาหารนะคะ ลดต้นทุนด้วยค่ะ ผลไม้ในสวนของเราเรากินไม่ทานไม่หมด แล้วก็มาแบ่งให้ปลากินด้วยนะคะ เนื้อปลาก็จะไม่คาวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ